สวัสดีค่ะ เคียวนะคะ เซลล์โครงการคอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ วันนี้เคียวก็จะมาอัปเดตการก่อสร้างของโครงการเรานะคะ ว่าตอนนี้ค่ะไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับภาพรวมของโครงการเรานะคะ การก่อสร้างค่ะตอนนี้เสร็จสิ้นไปแล้ว สิบจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยแบ่งเป็นโครงสร้างเสาหลักค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็จะเป็นงานก่อสร้างค่ะในรูปแบบของโครงสร้างนะคะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ตัวของงานสถาปัตย์อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ การตกแต่งภายในค่ะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใครที่ตอนนี้นะคะอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ จนถึง หกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็จอง ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ โครงการของเราติดรถไฟฟ้า สาม สายนะคะ สายสีเหลือง สายสีส้ม แล้วก็สายสีน้ำตาลนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ที่โครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ สวัสดีค่ะ